ยายเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เขาไม่ทันบอก
17 มิถุนา 2586 นะคะ อันนี้ก็อายุครบ 80 ปีพอดีแล้ว พี่ใหญ่ซื้อเค้กให้ยายนะคะ หนูก็มีแต่ใจนะคะ สิมาสุขสันต์วันเกิดยาย ที่ฮอด 100 ปีบ่น้อ
ร้องไห้ทำไม
โอ้ย หน้ามันสูงๆ เราอะ
เอายัง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยังไม่เป่า
ยายยังไม่เป่าเลย
ยังไม่เป่า ยังไม่
มั่วแล้วเอง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
จุดใหม่ จุดใหม่
อย่าเพิ่ง
ค่ะ เงียบ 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 ใช่ดอก
เดี๋ยวก็ยังเอาสู่ครบอยู่สองพี่น้อง
อ่ะ มา อ่ะ
ยาย ยาย
เอามือ เอาไปเส้นนี้ เอาไปเส้นนี้ ขี้มูกละย้อยนะ
น้องอีบอย
ร้องเพลงเป็นอยู่บ่
ค่อย
มีปิดไฟบ่
อายได้นี่ พี่แบ๊ก อายได้นี่ มีเมนขอได้ อายอ้อยได้นี่ มีเมนขอได้
อ่ะเร็ว Happy birthday to you, to you. Happy birthday, happy
Happy birthday to you. Happy birthday to ยายกลม
ไม่ได้กินเค้กตอนเฒ่า
Happy birthday to ยายกลม
เอา
Happy birthday to ยายกลม 80 ปี เย้เย้
เอายายเป่า ยาย ยายเป่า
ยาย
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานนะยาย
เทศแล้วนะ แล้วยุงสองเธอ
จะแม่ปิดไฟ เปิดไฟไหม
จะได้เทศบ่
เออ ต้องเอาที่หยะๆ แม่ เป่าแล้วดอก เป่าแล้วดอกนะ
บอกมา มันยาก มันเลิกเลย มีมาก
นี่ อ่ะ ตัดเค้ก
อ่ะ ยาย
ไว้แล้วที่เราปรึกษา
เอาลูกนั่นแหละตัดให้ยายนะ ไหนมีดปาดอยู่ไหน มีดปาดสีน้ำเงินอยู่ในตะกร้า
นี่ไง ของเราน่ะ เขาเตรียมมาให้แล้ว มานี่
ไปเลย
นายเปล่า
ครับ ครับ
เอา ปากกาเขียนเด้ ปากกาหาอยู่เด้
อ้าว ยายกลม
จะคุณการเขียน จะเขียนการคุณแหละ
โอ้ยเนาะ มีดเจ้าก็ได้
มีดยาวแล้วนะเมฆ อันนี้มีดตัด อันนี้มีดตัก อันมีดปาดนั้นต่างหาก
มีดปาดหน้ากันนี่นะ มันไม่ได้ยาก
ไม่
ว่าจะว่า เนี่ยมีดจะ
เออ อันนี้มีดตัก ไม่ใช่มีดปาด
ปาดก็ได้ ก็มีดปาดของเขา
เฮ้ย
ปาดให้เป็น
เป็นเปง เป็นเปง
เดี๋ยวมันต้องเฮ็ด
นี่
ไงโว้ย
ไม่เดี๋ยวมันแหกอยู่
ปาดโลด
มันแหกอยู่
เลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้มาอันนั้นนะ คุณยาย เลิฟ เลิฟ เลิฟนะคะ
เออ
นอนอะไรแล้ว หมดจื้อได้ยายไม่ได้เว้ย
โอ้
นี่
เดี๋ยวก็นอนกันละ
เออ เล่นทั่วทีป
กี้มันเอาทางเทิงบ้านนี่
เอาผ้าขี้ริ้วเช็ด เออ ผ้าขี้ริ้ว
ว่าเราเครื่องก็ยากเด้
เอาลงแล้วเนาะ
เอาแต่ดังตรง
มันสองสัน
มันสองอันอยู่เท่าไหร่เพิ่ม
กะปาดเธอมันทะลุสองสันนั่นแล้วฮะ
ปาดแล้วเดี๋ยวเอาสองชั้นเดียวก็พอเดี๋ยวว่า
โอ้ย มันก็ไม่ขาดแล้วเนาะ
กินแต่ชั้นเดียวนะ ยังกินแต่ทั้งเดิม
เนาะ
เอา สู่สองพี่น้องคุยเดี๋ยวมึงเนาะ
คุยอยู่
คุยอยู่ดี
ถ้าอันนี้บ่ อันนี้บ่
เออ ซื้อจานกันเลย
ซื้อช้อนไม่ได้บ่
ได้ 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 เวลากินก็ เธอก็กินชั้น
ตะแคงเลย
จะได้ชั้นเตอนั่น
เออ
กินมือกันได้ไหม เออ กินมือกันเลย
เออ กินนะเบอร์ท่านนั่นแหละ เอาไป ไปไหนกินนะเบอร์
ได้มีได้บ่ มีเน้นเอ้ยกันได้เลย
ไป
เอ้ยสบาย
เอ้ยก็มานั่งได้ไหมเอ้ย
เออ น้องจะกินเค้กก็
จะกินเค้กนะ เอาไป ไปนั่งกินอยู่สอง
ไม่ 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 ไม่
เอาเนี่ยอยู่บ่นี่
ได้
นี่เอาตัว
ยายอายุเยอะไหมยาย
มือ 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 เห็นไหม มือ
ว่าเละเบิด เห็นบ่มีดสั้น อันนี้นะมีดตัด เอาไปวัดครึ่งหนึ่งก็ได้
วัดที่เผลอไปเผลอวัดแม่
โอ้โห ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ